นิทานนอนก่อน เรื่องฉันจะเป็นร็อคสตาร์ กลางบึงเงียบสงบมีเป็ดน้อยชื่อต้าที่ฝันอยากเป็นร็อคสตาร์ แต่เพื่อนๆกลับหัวเราะ เป็ดจะร้องเพลงร็อกได้ยังไง ต้าไม่ยอมแพ้ มันหัดร้องเพลงทุกวัน ส่งเสียงก๊าบก๊าบจนแสบคอ และยังฝึกตีปีกราวกับเล่นกีตาร์ลม จนวันหนึ่งหมาป่าจิมมี่มือกีตาร์แห่งป่าข้างบึงผ่านมาได้ยิน เสียงเธอแปลกดีนะ เจ๋งไปอีกแบบ จิมมี่ชวนต้าไปเล่นดนตรีในงานเทศกาลป่าใหญ่ วันแสดงมาถึง ต้าตื่นเต้นสุดๆ เมื่อมันขึ้นเวทีและเปล่งเสียง กาบกาบกาบ ด้วยจังหวะสุดมัน เสือโคร่งตีกลอง ลิงเล่นเบส ทุกตัวร้องตามกันสนั่น ตั้งแต่นั้นมาต้ากลายเป็นร็อกต้า เป็ดร็อกสตาร์ตัวแรกของป่า และมันก็ได้พิสูจน์ว่าความฝันเป็นจริงได้ หากเราไม่ยอมแพ้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ